ซื้อปลาซื้อไข่ ซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำปลา ซื้อถ่าน ซื้อแก๊ส เหมาเบ็ดเสร็จ เอามาปรุงที่บ้านเองเลี้ยงคนได้กี่คน100ไง ครอบครัวเนี่ยมี2 คนใช่ไหม มีกี่คน ถ้าไปหาซื้อมาปรุงที่บ้านเลี้ยงได้2 เท่าคือ4 คน ถ้าไปซื้อสำเร็จรูปในร้านอาหาร ก็ต้องจ่ายแม่ครัวต้องให้กำไรเขาถูกไหมก็เลี้ยงได้2 คน ถามจริงๆ อีก15 เดือนผ่านไปข้างหน้า เผลอๆไม่ถึง15 เดือนหรอก มันจะยังเลี้ยงได้2 คน ถ้าซื้อมาปรุงจะเลี้ยงได้4 คนเหมือนเดิมไหมพี่ว่า อีก15 เดือนข้างหน้า ไม่ถึงอยู่แล้วแปลว่าเงินนี่มันเสื่อม มันเน่า เขื่อนเน่าปลาก็ตายนะหน้าหนาวใช่ไหม นี่ถามหัวหน้าชลประทาน เขาเป็นเคยคุมเขื่อนมาหลายเขื่อน นี่จะตั้งให้เป็นทิบดีแต่ว่ารออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอยู่ นี่คือตัวอย่างนะเขา กลัวนะครับตะกอนดินเขื่อนทุกเขื่อนถ้าตะกอนดินไปทับถมเต็มเขื่อน มันจะไม่มีที่เก็บน้ำมันจะไปเก็บตะกอนดินหมดอันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวแล้วใครหน้าที่ใครครับ ชลประทานจะ
จอบเปลี่ยนน่านนะจอบเปลี่ยนน่านเราเชื่อว่าจอบเนี่ยของบกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไร่ข้าวโพดให้เป็นป่าเป็นพื้นที่ที่เรามีชีวิตอยู่ได้นะอาจารย์เป็นรัฐมนตรีก็มาลงจอบแรกพร้อมกันเลยอาจารย์เป็นคนนำพวกเราขุดที่สีหน้านะแปลงปัจจัยเนี่ยอันนี้คือจอบแรกของจังหวัดน่านที่เป็นทางการเลยอาจารย์พามาขุดนะเพราะว่าถ้าเราเป็นชาวบ้านเรามีจอบมีขบกหนึ่งอันแล้วมีเพื่อนเรามีจอบอีก10 คน100 คนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนภูเขาได้ทั้งลูกภูเขาที่เราขุดแบบนี้แบบแปลงเนี่ยถ้าเราไม่ใช้รถใช้คนขุดเราขุดแล้วเราก็เก็บน้ำเก็บดินไว้ในพื้นที่แล้วเราก็ปลูกต้นไม้ลงไปตามร่องน้ำที่มันเก็บไว้อันเนี้ยป่ามันเปลี่ยนแน่นอนชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนเป็นที่มาของคำว่าจอบเปลี่ยนน่านค่ะ กระจุกเนี่ยอันนั้นถ้ามันลงไปในดินแบบนี้รากมันจะกระจายออกไปอาจารย์บอกว่ามันจะหากินเก่งมากรากผักอินทรีย์ที่เราเรียกว่าผักปัญญาอ่อนเพราะว่ามันปลูกยากมากจริงๆผักพวกนี้ปลูกยากที่สุดนะคะถ้าเทียบกับพวกผักเด็ดยอดเด็ดใบพริกมะเขือนี่ง่ายสุดอันนี้ยากที่สุดถ้าเราทำแบบนี้รากมันจะลงไป แล้วก็พอรากมันหากินเนี่ยข้างบนมันจะขยายออกอย่างนี้ถ้าพี่อเนกปลูกกระหล่ำเนี่ยต้องเว้นช่วงประมาณ50 ศอกกว่านะคะเกือบ
อย่างนี้เลยนะครับยิ่งกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมายกล่อง กรณีป่าเปิดสดๆป่าเปิดใหม่ดินมันจะฟู ดินในป่าเปิดใหม่มันจะฟู อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ เจาะ แล้วปลูกเลย ก็จะไม่ต่างอะไรกับ การมาตั้งแปลงแบบนี้ ในกรณีที่ใช้ดินมาแล้วเริ่มเสื่อม เช่นผลผลิตข้าวโพดเนี่ยมันชัดเจนแล้วเริ่มเจ๊ง ก็แปลว่าอะไร ดินมันเริ่มถูกชะล้างเอาท็อป